อ่ะเอาละคุณผู้ชมครับเข้าสู่เกมที่สามครึ่งทางของวันที่สี่ครับในสัปดาห์ที่สองของการแข่งขันกันแล้วครับ
ค่ะ
แล้วอะไรก็บินมาสวยอีกแล้วฮะ
อืม
รอบที่แล้วเป็นซ้ายนะครับเนี่ยแหละมุมนี้เลยนะใต้ฮอสพิ่ทอลครับซ้ายกัดกาตัดไปทางด้านของริโปการอบนี้ตัดเฉียงลงมานิดเดียวเท่านั้นนะครับไปจบที่ด้านฝั่งมิลต้าพาวเวอร์นั่นเองคุณผู้ชม
ใช อืม ค่ะ
นะครับเป็นซ้ายตัดขวาที่สวยๆเหมือนเดิมเลยครับ
อืม แต่ว่าวงจะสวยไหม เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันค่ะ
ลายเครื่องบินคล้ายๆเดิมแบบนี้วงเปิดที่ไหนดีกว่าน้องเอ้ย
โอ้โห พี่ยังย้ำไหมอันเราทายเลยมาดิ
เอาคุณรอบที่แล้วคุณยาตาย่าไง
เมื่อกี้ใกล้เคียง
เมื่อกี้ผมได้ติ่งมานิดนึง มิลิทารีเบส
<laughs> นิดแบบนิดเดียวจริงๆ พี่พี่ว่าไงดีกว่า ให้เกียรติ
รอบนี้เหรอ
เออ
รอบนี้ผมว่าจบ บ้านงูเห่า
บ้านงูเห่า
ซ้ายโพชินกิฮะบริเวณ
โอ้โหซ้ายเหรอ
กัดก้าครับ
เอ้ยว่านี่แหละเกาะอะไรเครื่องบินไมต้ากลางกลางไมต้า
แมต้าเหรอ
อืม
อ่า แต่แถวนั้นไม่ค่อยได้จบนะ
เฮ้ย
เอาจริงวงจบไมต้านี่ไม่ค่อยมีนะ
หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่ากลางกลางเอาแบบเอาวงแรกก่อนเอาวงแรกก่อน
แต่ไปจบ เอาจนกลางๆเอาวงแรกก่อนนะโอเค
เดี๋ยววงที่เหลือโอ้ถ้าอันนั้นแม่นแบบมันจะแม่นเกินเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเจ้าแม่เอ้ยไปหน่อย
เฮ้ย โอ้โห
เออ
เดี๋ยวแม่นเกินไปเหรอ
เดี๋ยวจะตั้งแบบว่าสำนัก <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูค่ะว่าวงจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมจะเป็นผู้ตอบให้เราอุ๊ย เกี่ยวอยู่ ถือว่าได้อยู่
<coughs> ถือว่า <coughs> นอกวงแบบเต็มเต็ม steam มารอบนี้โอ้โห
โอ้แต่ประเด็นเลยคือมันเกี่ยวน้ำมันกินน้ำมาดิ
เออรอบนี้วงเปิดมาขวาสุดเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมครับเป็นทางขวาคล้ายๆเดิมนะแต่รอบที่แล้วเนี่ยมันเด้งกลับไปจบแถวเขาดินนะฮะแต่รอบนี้เนี่ยเขาดินเป็นขอบวงนะ
อ่า อุ๊ยแต่พี่บีมาทรงเดียวกับพี่เฟรมเมื่อวานเลยนะ
อื
ตรงข้าม
บอกซ้ายออกขวา
อืมมิสเตอร์ตรงข้าม อันนี้คือมิสเตอร์ตรงข้ามสองอ่ะเดี๋ยวมารอดูค่ะพอเป็นวงแบบนี้จะเป็นยังไง จะเป็นการเร่งจังหวะหรือเปล่า เพราะว่าพื้นที่ในการเล่นเนี่ยโอ้โหกลายว่าบีบน้อยลง พื้นที่ในการเล่น หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง น้ำเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเฟสแคนอยู่อย่างไกลครับวงขวาสุดตัวเองลงจอสโกโพคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าไกลจัดๆเลยนั่นเองฮะ
อืม บี เอ็น ก็เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้ลงที่ No Rep No Ye แต่ก็ต้องมูฟเข้าวงเหมือนกัน เกาะฟางกันไปค่ะ จากนาทีแรกเนี่ยยังไม่เห็นคิวฟีดขึ้นมา เสียงยังเงียบๆ ทั้งหมด สิบหก ทีมยังคงรักกันอยู่
เออ
ตอนนี้เนี่ยรักกัน แต่หลังจากนั้นเนี่ย <laughs> น่าจะตีกันเอง
ไม่แน่ฮะตรงนี้
โอ้ไม่แน่อยู่แล้ว มันมีแค่หนึ่งเดียวที่จะเป็นผู้ชนะไป
เออ
เอาละค่ะ อาร์ คิว ค่ะ อยู่แถวสคูล ฟางกันไปได้ ตอนนี้ย้ำกันอีกสักทีหนึ่งหัวตารางเป็น ยู ดู Alliance ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
กับ
คะแนน อาร์ อาร์ คิว วันนี้ได้กลับมาเล่นแต่ว่าในสองเกมที่ผ่านมาถือว่ายังทำคะแนนไม่เยอะเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบเก้า
อืม
คะแนนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าแวมไพร์เองก็ตามมาแบบ หลักหน่วยเหมือนกัน
นิดเดียว
ใช่
แม
เซอร์เซียเช่นกันค่ะหนึ่งร้อยสิบสองคะแนนเซเว่นหนึ่งร้อยหกคะแนน
่
เฮ้ย แต่มุมนี้มีแล้ว จะมี kill feed ขึ้นไหม โยรู้ยิงไปครึ่งหลอดแต่ยังไม่น็อกดาวน์มาได้แล้วขึ้นรถมา ขึ้นรถนี่คือใส่สุดหรอ อันนี้คือใส่สุดไหม
ไล่เลยเหรอ
โอเค
โอ้ตกใจครับนึกว่าจะไล่เลยไม่ใช่ครับไปฟาร์ม
ขึ้นรถกลับขึ้นรถกลับเฉยๆ
แม่
รู้ว่าจะแบบเอาเลย อย่างนี้ไม่
ใจร้อนเกินไปนะตรงนี้นะ
อันนั้นใจร้อนเกิน ใจร้อนเดี๋ยวนอนวัด
เฮ้ย ของจองนะ
เออ คำคมต้องมา อ้าว บี ที อาร์ ค่ะ ฟังไว้ยังดี ยังดีไม่มีน็อกดาวน์คือเสียเป็นแค่เลือดเท่านั้น ก็แค่ไปหา first aid หรือว่า bandage เนี่ยมาปั๊มไป
ครับ
ถ้ามาเสียน็อกดาวน์ในช่วงแรกบอกเลยว่าวิกฤต เพราะว่าเมื่อกี้อยู่คนเดียวด้วย แล้วถ้าโยรู้ได้น็อกปุ๊บเนี่ยมีโอกาสซ้ำได้สูงมาก
อืม
ยังดีค่ะ ยังดี อ่ะ Box Gaming เกมที่แล้วเนี่ยทำแสบเหมือนกันจังหวะงัดเข้าไปหาแวมไพร์ คือเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแวมไพร์เนี่ยขับรถตัดผ่านเข้ามาแล้วมายึดฝั่งทางสคูลได้ แล้วก็เฮ้ยไม่ได้สคูลนี่เป็นของเป็นของฉัน ฉันต้องอยู่แค่ทีมเดียว
เอาละฮะ
แต่ก็เสียหายเหมือนกันนะสำหรับ Box
ตัดภาพมาครับยาสนาย่าครับตรงนี้
อืม
นำคิว
ผ่านกันไปอะม็อบ จังหวะเมื่อกี้กลับมารวมกับเพื่อนอีกครั้งให้โยรุ แหมม็อบนี่ก็ค่อยๆทำคะแนนเหมือนกันนะ มาแบบอันดับที่เก้าของตารางคะแนนรวมแล้ว โยรุนี่ไงในที่สุดก็ไปได้มอนบอยน็อกดาวน์ลงไปวนกลับไปเจอกับเพลย์บุ๊กอีกแล้ว แล้วนี่ก็เป็นคลีออน เก็บมอนบอยไปแล้วจังหวะไดบายขับมาแล้วหูจังหวะดิฟ ดิฟ ดิฟมาอย่างนี้แต่ไม่ไหวกลางถนนเลยค่ะโบโบโฮยิงซ้ำออกจากเกมคีอ้อนได้สอง
และเรียบร้อยครับ โอ อันนี้แบทเจอร์จากคีออนเก็บไปนะตรงนี้สองคิวแรกจากมอฟเลยครับผม
อืม
มาแล้วเพลย์บุ๊กเองนี่วิกฤตจัดเลยนะมูไปไปมูมามามาอยู่มุมนี้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ คือเขาขึ้นรถไปเรียกเพื่อนเฉยๆไปเรียกพวกมาไม่ได้
ไปตามคนไปตามคน
เออ ไม่ได้กลับ แล้ววนกลับมาเจอกับ Playbook จนได้ค่ะ ตัดออกไปสองคิว ไม่ต้องเล่นกันก่อนเลย เฟสแคลนในเกมนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันต่อ line up มอร์แมนออนเซนวินโทเรสมิลล่า
ครับ
ยังคงเล่นเป็น line up นี้อยู่
แต่ว่าหน้าเมืองเมื่อกี้มีคนเขายิงกันนะครับแหมเอาละฮะ
ก็คือ ไฟเพย์บุ๊กนั่นแหละ ตัดสินใจฉีกเลย ขออนุญาต
ขึ้นมาด้านจอร์ดบนแทนนะเมื่อกี้ทางด้านของแวมไพร์ครับเปลี่ยนมุมนะฮะ
อืม ค่ะ โยกย้ายกันไป
ใส่สะโพกโยกย้าย
ไม่ใช่ แหม อันนั้นมันจะแดนเกินไปหรือเปล่า เล่นๆอยู่นี่คือลุกขึ้นมานี่ทีมอื่นๆนี่เขามองเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ลงมาเต้น
ลุกมาเต้นด้วย
เฮ้ย
อืม แปลกๆ อ่ะ
อ่ะไลซี่ครับจากทางด้านบูมนั่นเองฮะเอคูพลบิดนะครับยัมมี่แล้วก็ทางด้านไรซี่นั่นเองครับมาเป็นโซนทางด้านบนนะครับ
ค่ะ
ยาสนายาฮะผ่านยาสมาแล้วครับโอ้โหออกขวายาวๆแบบนี้เรียกได้ว่าน่าจะไปกักที่ในวงรอกันก่อนเลยนะฮะแต่ไม่แน่นะเพราะว่า
อืม
ไม่ค่อยเห็นวงที่ไปจบโซนของสเตอร์เบิลหรือคามิสกี้เท่าไหร่
อืมยากอยู่
นะครับอาจจะเด้งกลับซ้ายเข้ายาร์ดผมว่าเกมนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าวงเนี้ยน่าสนใจเพราะว่ามีโอกาสกินน้ำสูงเลย แล้วถ้าวงมันไปจบที่น้ำเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห
อือหื
มันจะเป็นการ rush หรือว่าเล่นกันแบบเร่งรีบ
อ่ะอร่อยเหาะนะฮะ
เออ อันนั้นมันแน่นอน แต่ว่านักแข่งอะไม่ชอบ นักแข่งอะไม่ชอบแน่นอนพื้นที่ใช่ค่ะ
<laughs> ไฟกันไวเกินไป นะครับ
เฮ้ย แต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องในงานขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะ ในรอบ final ของ
ครับ
PMSL เนี่ยจะจัดขึ้นที่ห้าง Sunway Velocity Mall ที่ประเทศมาเลเซีย ใครที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์งานแข่งขันแบบออฟไลน์
อืม
แล้วก็ไปกระทบไหล่กับนักแข่งแบบตัวเป็นๆเลย แล้วฟรีด้วยไม่ต้องซื้อตั๋วเข้างาน ใครที่อยู่กัวลาลัมเปอร์ก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้
และดู replay จังหวะลากของโยรุมาครับนี่ แล้วดูฮะเขามีเพื่อนแบบตามมาประกบปิดงานไง
โอ้โห dive สุดนะ
แม
เอาสุ่ดไม่เอาทรงอีกแล้ว ได้มาสองคิว อ่ะ ก็ฝากกันด้วยค่ะใครใครจะบินไปมาเลนี่ไปได้นะ
สุดโหดนะครับ อ่าใครอยากแบบเข้าไปดูภายในงานนะครับ ก็สามารถ เรียกได้ว่าไปกันได้เลย
ใช่ค่าตั๋วเนี่ยอาจจะฟรี
นะ
แต่ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องออกเอง
ฟรี อ่า <coughs> นิดหนึ่ง
หรือว่าถามพี่บีได้
แม่ <coughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะตรงนี้ อะไรจะเชื่อนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ชกมั่วแล้ว <laughs> ชกไปมั่วเลย อ่ะ ลาป้าค่ะ จังหวะที่มองค้ำเซอร์เซียเอาไว้ เซอร์เซียเนี่ยถ้ามีสักหนึ่งไก่เนี่ยมีโอกาสแตะหัวตารางเหมือนกัน หัวตารางทุกทีมแหละ เอาจริงตั้งแต่อันดับสองอันดับไปถึงโอ้ถึงอันดับเก้าเลยก็ได้นะ Playbook เองก็เหมือนกันแต่ Playbook อาจจะยากหน่อยเหลือสองคน
อืม
อาจจะต้องค่อยๆเก็บคะแนนเก็บคิวกันไป มี มีให้เห็นนะ บางทีเนี่ยเหลือสองคนหรือเหลือคนเดียวก็จริงอะอย่างอะช็อตโทนี่เคอย่างเงี้ย คนเดียวปิดหมดตี้ก็เคยทำมาแล้ว
กับ
ออนเจนก็เคยทำมาแล้ว
เออ
เดฟก็ทำมาแล้ว
<coughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ตอกย้ำนะตรงนี้นะตอกย้ำนะ
อะไรก็เป็น พูดถึง stat แล้วก็สถิติเฉยๆไง
อ๋อ โอเคโอเค
เราแบบย้ำความทรงจำนิดนึง
อุ้ยแต่ว่าขับรถผ่าด่านบ้านของด้านบ็อกซ์มาครับ อาร์ อาร์ คิว เป็นโนเมอร์ซี่ครับโอ้โหอย่างห้าวเลยครับ แม่
ผ่านนิดเดียวนี่คือเกือบผ่านด้วยชีวิต
ผ่านนิดเดียวเกือบเที่ยววัดนะตรงนี้
ใช่ ยังดีค่ะ หลบไปได้แต่รถนี่ก็โหควันเริ่มหรือเปล่าเนี่ย นิดนึงนิดนึง จังหวะมูฟออกมาได้ โอเค กลับไป ตัดภาพมาที่ทีม Secret ค่ะ เอ้าโรสแมรี่ไปได้พลบีโอ้โห ปืน ปืนกระบอกนี้คุณจะต้านทานอย่างไรไม่ไหวกับโรสแมรี่จริงๆค่ะพลบิด
เอ็ม สองสี่เก้าครับลากเพลินๆเกินห้ามใจกันแล้ววงต่อไป
วง อืม โอเค ถือว่ากลางๆ เกี่ยวน้ำนิดนึง แต่ว่ากลายว่ามีพื้นที่ให้เล่น
อืม
เต็มๆเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ อ่า
แต่ก็ยังบอกอะไรได้ไม่มาก สำหรับวงแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะเหวี่ยงไปขวาอยู่ อ่ะ แต่ก็
วงแบบนี้นี่
อืม
แม่เดายากเหมือนกันนะ
ใช่
ว่าจะไปจบมุมไหนนะครับวงขวานะฮะ
แต่ที่สำคัญแวมไพร์ค่ะ จากข้างบนต้องมูฟลงมาข้างล่าง ส่วนลายนี้บูมกับบ็อกซ์ ลายเดียวกันแล้วดักผ่านหรือเปล่าควงสเปรย์ไปแต่ว่าบูมไม่สนใจอะขับผ่านออกมาเลยแล้วนำมาแบบนี้น่าจะแบบไปรอในวงแล้วกัน
โอ้โห ไม่สนกันอย่างนี้ขออนุญาตอีกหน่อยครับแล้วขับรถผ่ามาหาบ้านเล่นมุมนี้บ้านนี้แวะไหมแวะไหมจอดหรือเปล่า และเอียดเรียบร้อยตรงนี้บูมครับ
มีพื้นที่เรียบร้อยค่ะฝั่งทางแมนชั่น
อ่าเป็นบ้านโลเวอร์มุมแมนชั่นนั่นเองฮะใกล้ๆกับทางด้านข้างๆ บี ที อาร์ เลย ยัมมี่ครับ
ค่ะ โอ้แต่ว่าเสียพลบิดไปตั้งแต่ในช่วงต้นเกม
อ่ะนะฮะ
ก็ต้อง set zone กันให้ดีค่ะเหลือกันสามคนแบบนี้จังหวะค้ำ
แต่บ้านนี้นี่เอารถแอบยากนะ
อืม
คือทุกมุมนี่คือแบบยิงได้หมดเลยนะครับค่อนข้างโล่งใช่นะครับที่แอบที่จอดรถเนี่ยไม่ค่อยมีเหมือนกันแล้วดูฮะมองไปทางไหนก็มีคนเนี่ย
มันโล่งไงอืม
อาร์ อาร์ คิว เอ่ย บี ที อาร์ เอ่ย Alter Ego เอ่ยพูดปุ๊บก็ยิงยางสักหน่อยอย่างงี้
โอ้โห
ออกตา
ยิงยางยิงแล้ว
เอ้ย อะไรฮะนี่
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่ถามเหรอ
เปล่า
อ๋อยิงยางเอามาโถนึกว่าถาม
โอ้ย โอ
ก็ตอ้บให้ซะหน่อย
ย เหลือเชื่อนะฮะ
อืม
อ่าออกต้าครับมุมนี้ปีนหลังคาชั้นสามเลยครับโอ้โห
จะรั่ว
ขึ้นแบบบนสุดเลย
ค่ะโอ้โหเล่นแบบกล้าเล่นจริงนะอ่ะเกมนี้ออกต้าลงมาแทนก็จะเป็นการสลับ
อ่า
line up กันไปบอกเลยว่าเห็นทั้ง week ตั้งแต่ week หนึ่งถึง week สามเลยเพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบระยะยาว
ยาวยาวยาว
ยาวยาวจริงๆ อ่ะแต่ว่าก็ใกล้จะได้รู้ผลสรุปแล้วละค่ะวันนี้คือวันที่สี่ของ week ที่สองแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายยังไงฝากคุณผู้ชมเนี่ยรอติดตามทุกการแข่งขันเลยส่วนใครที่แบบไม่ว่างดูนะเอาจริงๆไปกดติดตาม
ครับ
PUBG Mobile ได้
อืม
ทุกช่องทางเลย
มีช็อตไฮไลท์เด็ดๆนะครับผม
อืม
ตาเขาเรียกว่าตัวของตารางคะแนนอะไรให้รับชมติดตามกันนะครับเผื่อวันไหนไม่สะดวกรับชมก็ยังมีย้อนหลังมีช็อตไฮไลท์ต่างๆให้ได้ดูกันนั่นเอง
ใช่ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok เอ่ยมีคอนเทนต์ต่างๆให้ดูกันแน่นอน
Facebook ใช่ค่ะ
นะฮะ
อ่ะแต่ว่าเหมือนว่าเมื่อกี้มีพื้นที่เล่นแล้วค่ะแวมไพร์ FaZe Clan เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ เข้าวงกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่ายังเกาะขอบทั้งคู่นะทั้งแวมไพร์ทั้งเฟสแคนเองก็มาจาก
อืม
โซนจอสโกโพเหมือนกันนะครับซ้ายสุดมาขวาสุดก็อาจจะไกลๆกันหน่อยละแล้วต้องไปต่อแล้วด้วยตรงนี้แวะเหมือนกะจะฟาร์มนิดนึงนะฮะหาของเพิ่มเติมกันนิดหน่อยครับแล้วหมูไปต่อแล้วครับมีล่านำทางกันไปนะครับแล้วโอ้โหเข้ามุมเดียวกันเลยให้อินฟิงกับเฟสแคน
ค่ะ อืม โอ้โหทีมไทยอยู่ใกล้กันอีกแล้ว แล้ววงอ่ะยังมีแอบแอบกินน้ำนิดนึง แต่ตรงกลางอ่ะ อาร์ คิว บูมีสปอร์ต บี ดี อาร์ อยู่ได้แล้วเฟสแข่งกับอินฟินต้อง move แล้วเป็นลายเดียวกันแวมไพร์ที่เพิ่งมามีพื้นที่เล่นก็ต้อง move ลงไปอีกโอ้วงหนีทีมไทยหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหวงขวาฮะเกมนี้คุณผู้ชมครับวงขวานี่ไม่รู้จะเล่นมุมไหนเหมือนกันบอกเลยว่า หาที่เล่นยากครับ
แล้วดู
โอ้แล้วขับรถตามมาจากอัพสไตล์แล้วโดนทางด้านของพลาจินสอยดักด้านหน้าบ้านมาครับมุมนี้แล้วหักหลบกันไปวิเรสเป็นเหยื่อครับแล้วพลาจินโดนสวนล่วงไปออนเซนเก็บพลาจินนั่นเองแล้วจังหวะจะเดินเข้ามาออนเซนเอาไปสองออนเซนเอาไปสามออนเซนเอาไปสี่ไหมไม่สี่ก็โดนสวนมาเป็นไข่เบียร์สิบเอ็ดยิงหลังใส่มีล่ามาแล้วบุกี้เก็บออนเซนแต่ว่ามีมอร์แมนเอาให้มอร์แมนเอาให้มอร์แมนคนสุดท้ายมอร์แมนโดนยิงหลังมอร์แมนหลบก่อนอุ้ยรู้ว่ามันต่ำไปนิดนึงครับมุมนี้แต่ว่าดีซาเวียล่วงไปสามเหมือนกันเหลือแค่แลมโบกินี่คนเดียวรีเซนเล่นขึ้นมามอร์แมนกับทางด้านฝั่งของแลมโบกินี่แล้วเป็นแลมโบกินี่เก็บมอร์แมนไปอินฟินขอญาตเครมครับมุมนี้
เอา มาดิ โอ้โห มอแมน เออฮะ แล้วจบสิบหกอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วมุมนี้เป็นล็อบบี้มาปิดงานไฟนี้เคลมไว้ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อินฟิน
ออนเซนอย่างสวยเก็บสามแต่ว่าโดนแลมโบกินี่ดับฝันครับ
ใช่ค่ะ แล้ว move มาต่อที่ไฟนี้กันต่อเนื่องเลย จังหวะบอสเกมมี่ตัดสินใจออก ต้องออกแล้ว แล้วควงออกไม่ได้อะโดนหูยเข้าหัวไปเลยน็อกดาวน์แต่ออกตาเพิ่งลงมานี่คือเฉียบๆเลย แล้วสุดท้าย
โดนยิงหลังไม่พอบนเขาโผล่มาแจมนั่นเองนะตรงนี้
อืม โอ้ไฟนู้นก็เดือดไฟนี้ก็เดือด แล้วดูสาม kill ไปแล้วค่ะเอาเตอร์อีโก้ ดูเซซาโมปิดเอาไว้หายไปสองทีมแล้วโกสุไปเปิดโทนี่เคที่กำลังหมุนลงมาข้างล่างอันนี้ดูเขาไปได้ max level มาเหมือนกัน เฮ้ยตอนนี้บอกเลยว่า fight เยอะมากๆเพราะเป็นจังหวะ move เข้าแล้วก็ move แบบชนเข้ามาในพื้นที่ที่อยู่ในวงพอชพอจะเข้ามา reset ให้กับแม็กซ์เวลมุมนี้เนี่ยชุบได้ แต่ว่าดูฮาริโพบอยมี grenade อยู่ ห้า ลูกแล้วขับไปแล้ว แต่พามาที่แวมไพร์อีสปอร์ตงาน grenade เอาไว้แนมคิวเข้ามาในบ้านโทนี่เคโทนี่เคเดินมาอย่างนี้
โอ้โห
ขอแม่นๆ
สองสี่ครับและมุมริมน้ำแฟลกเก็บทางด้านของปอร์เช่ไปแล้วซ้ำปอร์เช่จะเกมเรียบร้อยเลยแกนเนตปามาจากทางด้านโกซูครับแต่ว่าระเบิดกลางอากาศไปก่อนที่จะเข้าบ้านนั่นเองมีทางด้านฝั่งของแกนเนตสวนไปเหมือนกันแต่ว่าไม่โดนนะฮะ
สรุปมุมเมื่อกี้ reset ไม่ได้หายสองแต่ตอนนี้
เออแล้วอุ้ยมุมนี้
ยังไงแก้แค้นไหมแวมไพร์เกมที่แล้วเขาทำแสบนะบอสเกมมิ่งอ่ะ
อ่า แนมคิวครับง้างระเบิดมาปาอัดประตูที่มุมเดิมเปลี่ยนไปขึ้นหน้าต่างทางด้านชั้นบนไทยและโดนทางด้านฝั่งโทนี่เคนน็อกดาวน์กันไปแต่ว่ายังเป็นไฟสองสามแวมไพร์ยังคงความได้เปรียบอยู่ครับระเบิดจากชเวฟระเบิดจากชเวฟปาอัดมาหน้าประตูครับแนมคิวจะมาปาระเบิดพอดีโดนระเบิดไปครึ่งหลอดชเวฟง้างเนตมาเตรียมปายำต่อที่มุมเดิมระเบิดอัดมา
โอ้โหไปโดนรถพอดีอ้าวแต่มุมนี้เปิดจุดให้เราเวนคอที่แยกออกมาเล่นข้างนอกคนเดียว ฉีกมาเหลือแนมคิวคนสุดท้าย เป็นการแก้แค้นของแวมไพร์ไหมเดี๋ยวต้องมารอดูกัน
โอ้โห
ฟุกเชสฟุกเชส
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เปิดประตูมาฟุกแล้วเปิดประตูแล้วอยู่หลังประตูหลังประตูหลังประตูแล้วปิดไม่ลงแนมคิวได้ได้ฝั่งฟุกน้องดาวมายังมีเลนคอเข้ามาเติมครับโอ้โห
เกือบเกือบไป
แม่เจอมุมหลังประตูเซอร์ไพรส์ไปนิดนึง
ใช่ค่ะเอาแล้วค่ะเสียไปสองน้องแต่ยังดีค่ะ
แม่
reset กลับมาได้ค่ะแวมไพร์ย้ำแค้นกับ Box Gaming เพราะเกมเมื่อกี้เนี่ยเขาทำไปแสบจริงๆเอาคืนได้
เอาละฮะแล้ว ดูนะตรงนี้ทางด้าน บี เอ็น กับทางด้านม็อบครับมาเจอกันที่รีโปกาครับ โอ้โหขวาสุดแต่วงต่อไปมันเด้งกลับซ้ายเข้าไปโซนทางด้านบริเวณไพรซันนะเป็นด้านหน้าไพรซันนั่นเองครับซึ่งเป็น
อืม
บี ที อาร์ ที่อยู่กลางวงนะตอนนี้
โอ้โห บี ดี อาร์ วงเข้าอีกแล้วเหรอ
เออแล้วดูฮะม็อบ
บ่อยมากเลยนะ
ม็อบจันนวด บี เอ็น นะ
อุ๊ย
เห็น บี เอ็น มีสองคนม็อบจันนวด
โอ้โห นวดด้วยกระสุนนะดีแบบนี้ค่ะ คลีออนเดินมาก่อนด้วยไซก้า
อ้า ว
แล้วโยรุค่ะขึ้นรถมา
เราปิดหน้าปิดหลังไม่กะให้หนีแล้วตรงนี้ทางด้านฝั่งของม็อบครับล้อมหน้าล้อมหลังมาหมดแล้วโบโบโฮพยายามจะกดมาแล้วโดนมุมไก่ยิงแจมมาจากทางด้านยูดูเหมือนกันแฟกบอกโอ้ยขอหน่อยแล้วกันมุมนี้ยิงฟรีๆครับแต่ว่าปิด damage ไม่ลงแต่รถจะระเบิดรถจะระเบิดแล้วเข้าชาร์จมาแล้วจากด้านโยรุเก็บไปด้านเบรกไปก่อนเลยแค่โซอาร์คนเดียวไม่รอดแล้วโบโบโฮเพื่อนโดนทางด้านแฟกยิงรถระเบิดน็อกดาวน์ไปฮะแต่ว่าน่าจะออกไปชุบได้หรือเปล่า ยูดูต้องรีบไปช่วยเพื่อนครับมอฟครับแฟกพยายามจะยิงเก็บโบโบโฮให้ได้ฮะแล้วคานมามอบตัวครับมุมนี้แม
อืม โอ้โห โอ้บอกเลยว่าโดนทุกทางกับ
่
บี เอ็น ทั้ง ยู ดู แล้วก็ม็อบ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เหมือนว่าต้องมาโฟกัสกันเองนะ ม็อบกับ ยู ดู โอ้ เป็นพื้นที่นอกวงทั้งคู่ แล้วไฟต่อเลยไหม เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน แต่ข้างบนนี่มีอัลเตอร์อีโก้ เคออนขับหาพื้นที่เล่น แต่ถ้าขับไม่ดีบอกเลยว่าอาจจะมีน็อกให้เห็นหรือเปล่า โยรุขับตามอยู่
ปัดปาดกันมามุมทางด้านขอบวงขวามือตรงนี้ครับแล้วชิดมาแล้วมุมนี้โยรุแววมันวนไปหนึ่งทีวนไปหนึ่งทีก่อนยังฮะยังไง
งั้นหาพื้นที่ แต่ถ้ายังหาไม่ได้เลยบอกเลยนะ
แล้วหันไปสบตากับโรสแมรี่หนึ่งครั้งก็คีออน
โอ้โห เฮ้ย เราจะเจอกับอาว่าหรือเปล่า ขับ อืม แยกกันไปก่อน
ยังต่างคนต่างหาที่เล่นครับอ่าที่เล่นมันน้อยจริงนะวงมาจบทางด้านโซนขวาครับส่วนใหญ่จะเป็นป่าเป็นทุ่งซะส่วนใหญ่เลยคุณผู้ชม
ใช่ อืม
นะฮะแล้วดูครับเหมือนจะปักหลักปักฐานกันแล้วนะสำหรับทางด้านฝั่งมอฟครับแต่ว่ามุมเนี่ยโอ้โหโดนขนาบหน้าขนาบหลังจากด้านยูดูแล้วก็ทางด้านอัลเตอร์อีโก้เหมือนกันนะ
โอ้โห สามหนุ่มสามมุมสามไฟยูดูมอฟ แล้วก็อัลเตอร์อีโกโยรุขับมาก่อน ร็อกกี้ตามมา โอ้ย แล้วบูมอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในบ้าน โอ้หนาแน่นบอกเลยพื้นที่นี้ ชุมชนแออัด แล้วร็อกกี้ขับมากำลังจะไปเจอแต่อดิลุคจั่วหัวมาเป็นคีออนนี่ไงจังหวะขับวนมาแล้วเรียบร้อยซ้ำหมดจากเกมทันที มอฟเหลือแค่สองคน ร็อกกี้กับโยรุแล้วนี่ไงร็อกกี้ไปได้ร็อบบี้
อุ้ย โอ้โหแกขับรถป่าทะลุควันมาเหยียบล็อบบี้แล้ว
อ๋อ
สอยโลแกนไปอีกคนเหมือนกันแต่ว่านี่ไงโดนบอยซิลยิงหลังมาล็อกกี้โอ้โหหลบบังเกอร์ทางด้านฝั่งของตัว บี ที อาร์ ไปหาทางด้านอินฟินแล้วไปเหยียบอินฟินล่วงไปสองเฉยตลกจัด
โอ้อยู่ดีๆก็ไปทับเฉยเลยค่ะ ดูโยรุเดินไม่ได้อยู่ไม่ได้
แล้วดู แล้วดู
อุ้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลิงหลังเจ็บจัดสุดท้ายไม่รอดเป็นเพย์บุ๊กฮะซีเข็ดไม่เห็นในเพย์บุ๊กยิงฮะ
ทีมซีเข็ดไม่เห็นหรอ
มอบไม่รอดครับหาที่เล่นนะผมไม่ได้จริง
ตาจะบอด ช็อตนี้ ใช่ค่ะ แล้วเป็นโชเวลค่ะไม่ได้โบเลโต้แล้วซ้ำออกจากเกมทันที เอาแล้วดีแวมไพร์ แวมไพร์ค่อยๆมาเหมือนกันส่วนฝั่งทางอัลเตอร์อีโก้ก็เล่นมาที่ขอบวงแล้วเดินมาชาร์จบ้านของแวมไพร์ต้อง fight
จะมาช่วยเพื่อนแต่ไม่ทันครับเพื่อนไปก่อนแล้วแล้วตรงนี้ด้านฝั่งของแวมไพร์ บี สี่ ครับเป็นไฟสี่สามครับไฟดักชั้นบนไว้ก่อนแล้วเดินคอระเบิดมาอัดห้องเล็กชั้นสองนะครับเช็คซ้ายเช็คขวาจากด้านฝั่งของแวมไพร์ฟุกยังไงดีสแนปมาลูกซองโทนี่เคแล้วโดดปาดมาเป็นทางด้านมอสยิงเลยเป็นคอน็อกดาวน์กันไปรถเบลลี่ปีหลังคามายิงใส่ด้านฝั่งของเจเวฟล่วงไปอีกเหมือนกันแล้วแอลว่ากันโดนแล้วฟุกที่น็อกดาวน์ไปเหลือแค่ด้านโทนี่เคคนเดียวหนึ่งต่อสามครับ
โอ้โห
โอ้โห
โทนี่เคยังได้อยู่ grenade มาได้ออกตาไปโชว์ให้เขารู้ว่า เอ็ม วี พี เป็นยังไงแต่เหลือคนเดียวอะดิ
แต่ว่า หนึ่งต่อสองรถแมรี่กำลังจะแห้งตายเหมือนกันขออภัยครับเฮ้ยรถแมรี่ยังไม่น็อก
เฮ้ยแล้วกระโดดลงมาได้ยินเอาว่าได้ยิน
วิ่งวน
วิ่งวิ่งตาม
วิ่งวนหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสองโทนี่เค
อุ้ย โทนี่
เอาละฮะ ง้างไฟป่าซ้ายแล้วเรียบร้อยยังครับโทนี่ยังอยู่กระโดดจะสวนเจอแอลว่ายิงไม่รอดครับตรงนี้โอ้โห
เรียบร้อยค่ะแวมไพร์จบอันดับที่สิบเอ็ดไปมีสาม kill จังหวะเขา
ไปโดนปีนหลังคายิงครับ
ใช่เขาชาร์จมาพอดีแล้ว อาร์ คิว
ยิงหลังมาด้วยมุมข้าง
มาแบบ มาช่วยอะดิ
เออ
แต่เป็นการช่วยเอาเตอร์
แม่ก็ยิงสี่ข้างมาครับเลยเป็นคอเราฉีกไปนั่นเองนะฮะ
โอ้ ใช่คือเขา fight กันอยู่ดีๆพี่มาอืมแจมเฉย
เอาละครับแล้ววงต่อไปอัปเดตมาเข้าหลุมที่ทางด้าน พี ที อาร์ อยู่กลางวงพอดีเบ๊ะเลยครับแล้วดูทางด้านเซอร์เซียต้องหาที่เล่นครับมุมนี้ที่เล่นแทบจะไม่มีแล้วนะเซอร์เซีย
ค่ะ แล้วต้องมูฟต่อ
มุมเล่นน้อยมากครับ
ใช่อัลเตอร์อีโก้เองก็ที่เพิ่ง fight กับแวมไพร์ค่ะมีโอกาสมีจังหวะให้ reset แล้วต้องไป
reset กลับมาได้เป็นสามคนอีกครั้งหนึ่งครับเอาตัวอีโก้
โอ้ ใช่ค่ะ วิเราเจอกับรีโพบอยแต่นี่ไปยิงเขาก่อนโดนสวนมาแล้วคูณสามอย่างแม่นเลยอาดีลุกอาดีลุกกำลังจะซ้ำออกตาออกจากเกมแล้วหายไปครึ่งหลอดแล้วแล้วไงแฟลกแฟลกมามุมนี้เอาว่าขับหนีเลยต้องทิ้งค่ะ
ปล่อยเลยฮะ วงมาแล้วด้วยครับถ้าช่วยต่อกลายเป็นว่าตัวเองอาจจะไปโดนกระสุนสุ่มโดนมาได้แล้วเฮกซาไปซ้ำออกต้าออกจากเกมกันไป
เฮ้ย steal kill หรอเมื่อกี้เพราะว่าเออ
เออ steal kill มา แต่ว่ามุมไหนดีนะครับที่เล่นไม่มีครับตรงนี้โล่งทุกทางครับ โอ้ จอดกลางถนนไปเลยแล้วกันนะมุมนี้โอ้โห
แต่เมื่อกี้พูต้าไปได้เซอร์เซีย knock down แล้วดูอะชอปเปอร์โดนน็อกไปหนึ่งเอิร์ธค่ะไปลดระเบิดใส่ซีรอแล้วพูต้าก็สวนขึ้นไปจากชอปเปอร์มาเหมือนกันแต่เป็นเคนนี่มาได้เออแล้วหูเจ้าจังหวะชน
อุ้ย
แต่ไม่ไหวจริงๆค่ะเป็นแทมาเก็บ kill สุดท้ายไปของเซอร์เซียแล้วชุดเดียวหายหมดเลยพื้นที่มันไม่มีจริงอะจบไปอันดับที่สิบไม่มี
อ่าเซอร์เซียเรายิงกับซีเคทและเซมนายมาเข้าข้างหลังนั่นเองคุณผู้ชมครับมุมตรงนี้ฮะแล้วเพลย์บุ๊กกับเรนเก็บทางด้านฝั่งของไซไปซีโรโดนเรนซ้ำออกจากเกมอีกเหมือนกันครับส่วนเซมนายตอนนี้น็อกดาวน์อยู่หนึ่งคนแล้วเข้ามาจะเคลียร์ทางด้านฝั่งของซีเคทแต่ยังพยายามจะบดอยู่จากทางด้านเคนนี่หาไม่เจอ
kill อืม วนๆกันอยู่โอ้โหไฟนี้ก็มีเหมือนกันมีตัวบ้านให้เล่นแต่ยูดูชาร์จเข้ามาแล้ว grenade น้ำลงมากับแต่โวกิลพีค่ะโดลาป้าเปิดน็อกดาวน์ไป ยังไงดีสโมกยังเล่นได้แต่เรซี่เนียนๆอยู่แล้วลาป้าไปดูกิ้วพีออกจากเกมแฟลกไปไหนไปได้คูอู้ไฟนู้นก็มีเหมือนกันยังไงเรน
บี ที อาร์ยิงฟรีจัดๆเลยครับแล้วนี่ฮะลิโพบอยสอยทางด้านฝั่งโรสแมรี่ไปเคนนี่ครับไปเอา grenade มาใส่ทางด้านไรไซจากด้านซีเคทครับออกจากเกมไปแล้วแล้วเข้ามาในบ้านแฟลตตรงนี้ครับลูกซองไซก้าครับซ้ำทางด้านฝั่งเอคูไปก่อนแล้วออกมาปาดจากทางด้านฝั่งของใครเอ่ยเมื่อกี้เป็นบูมไรซี่นั่นเองครับ ได้ใครมาราป้าเก็บอาดินลุกกับมิเกลเอาเอ้าระเบิดปาเพื่อนลาป้าไปเก็บด้านฝั่งของตัวอาดินลุกจากเกมแล้วมิเกลเก็บด้านปูต้าน็อกดาวไปเหมือนกันนะฮะ
บอยซิลก็ไม่ได้เปิดหัวเนเฟโกะค่ะแล้วไหลตายเรียบร้อย้จบเลยอันดับที่แปดปูมไม่มีคิวเลย
โอ สองไฟสามไฟพร้อมกันคุณผู้ชมครับหลายทางแล้วเกิดแล้วฟีดมารัวๆจัดๆเลยครับแม
ใช่เหมือนเหมือ่นบ้านนี้กลายเป็นว่าสามทีมคือชนกันเลย
สามทีมชนกันแล้วยิงไปยิงกันมานะคอสกันไปคอสกันมา
เออแต่กลายเป็น กลายเป็นบูมเนี่ยเสียหายสุดแต่ตอนนี้เอ
เออ
อี อาร์ ว่าเหลือคนสุดท้ายแฟลกค่ะรีเซ็ตริปเปอร์บอยขึ้นมาได้
ครับผม
แต่เสียหายทั้งคู่นะพื้นที่ไม่อยู่ในวงด้วยแล้วผู้เล่นเนี่ยโดนตัดไป
แม่ ใช่ ไปส่งนู่นนะฮะ บี ที อาร์ ครับในวงสบายๆหวานเจี๊ยบครับแม่นอนรออยู่ในหลุม
ใช่ โอ้ บี ที อาร์ นี่วงส่งนี่หลายเกมเหมือนกันนะถ้านับแบบสถิติรวมอะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรดูกันต่อค่ะเอาว่าตอนนี้มีอยู่สาม kill แล้ว Alter Ego เกมนี้มีแล้วแปด kill ถ้าลาก placement แล้วไป steal kill มาได้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแล้วขับรถมามุมนี้ข้างหน้ามี อาร์ อาร์ คิว เหมือนจะมีกลิ่นเลยวนซ้ายดีกว่าแต่วนซ้ายข้างหน้าก็มี Playbook
อ่าฮะแล้วดู
ทุกที่มีคนจอง
เพย์บุ๊กนี่คือแบบโล่งๆครับตรงนี้เล่นไหนดีนะ
แต่เขากระจายกันค่อนข้างไกลค่ะแล้วมอสค่ะไปได้แฟลกน็อกดาวน์ลงมายูดูเหลือคนเดียว
ตอนนี้ทีมไทยของเราที่เหลืออยู่ครับอินฟินยังมีลุ้นนะจริงๆเพราะว่าวงที่อินฟินเล่นในพื้นที่ยังค่อนข้างที่เรียกได้ว่า set bunker รออยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ต้องระวังทางด้านฝั่งของตัวเพย์บุ๊กนี่แหละครับรวมถึงทางด้านอัลเทโก้เนี่ยดีๆนะแกจะไปเล่นมุมไหนแล้วครับ
อืมเฮ้ยแต่ Playbook นี่โดนตัดไปตั้งแต่ต้นเกมแต่เหลือมาสองคนนะเอาแล้วลาป้าค่ะเรียบร้อยเก็บแฟลจากเกมไปอาร์มสไตล์เจอแทมเจออุ้ย
อุ้ย โอ้ขาดเม็ดเดียว
นิดเดียวเรียบร้อยน็อกดาวน์มาได้แล้วกำลังจะซ้ำแต่เพื่อนขับรถมาบังหน้าให้
และเรียบร้อย อ้าวอยู่ๆก็วิ่งมาบังแบบนี้อัมสไตล์ครับง้างระเบิดมาเลยนะครับรออะไรครับง้างแกนเนตมามุมนี้ลิโพบอยต้องเข้าวงต่อเลยครับผม แหม
เออแต่วงโอ้โหมุม
โอ้โหแล้วดูมอส รออยู่แล้วจ้าเรียบร้อย
หลอมหลอม ชิวชิว headshot ไปปิดงานยูดูอลีแอนจบอันดับที่เจ็ดแต่มีถึงหก kill
ครับ
ตอนนี้เหลือ top หกทีมไทยของเราเหลืออยู่ทีมเดียวนั่นก็คือ The Infinity และเหลือครบสี่คนมี kill ติดมือมาแล้วห้า
อืม
นี่เลยค่ะเซต smoke ไว้เล่นแล้วต้อง ต้องเก็บเจมนายให้จบนะ
อ่าเกเล่นเป็นหลุมเหมือนกันครับสำหรับมุมของทางด้านอินฟินิตี้แล้วบี
โอ้ยข้างหลัง
ทีอาร์ ครับตีทางด้านอินฟินล็อบบี้เห็นทุกอย่างนั่งอยู่หลังรถง้างแกนเนตมาปาดักใส่ลาป้าลูกนี้ย้อยลงเต็มหน้าพอดีแต่ลาป้าไปสอยอัพสไตล์หลังแตกน็อกดาวน์ไปเหมือนกันแลกกันไปอย่างละหนึ่งน็อก
โอ้โหเกเนตมันหน่วงอยู่อะดิแล้วกลายว่าโดนน็อกไป trade trade กันมาเนี่ยไปกดเจอเอาว่าขออยู่เหลือคนสุดท้ายแบบนี้ไม่รอดแล้วหรือเปล่า
โอ้โห แอลว่าเมื่อกี้นี่ขับรถเล่นอยู่กลางวงตั้งนานไม่มีใครยิงครับพอมาจอดเท่านั้นแหละฮะเจอทางด้านอาคิวยิงแล้วบอยซิลสอยทางด้านล็อบบี้น็อกดาวน์ไปแล้วครับผมเอาละอินฟินน็อกไปอีกหนึ่งครับแต่ว่า
อุ้ยนี่เซนายชิวเลย
แก reset เสร็จแล้วแต่โดนหลังเลนเนตมาจากทางด้านแต้มน็อกไปสองวิกฤตจัดเหลือคนเดียว
นั่นไง โอ้แล้วกลายเป็นว่าอินฟินอยู่ตรงกลางของสนามรบ
เรียบร้อยครับระเบิดลงหลุมก็จากทางด้านฝั่งของเซมนายฮะแล้วเซมนายจะไหลเข้ามาจะมาเคลมเจอในด้าน บี ที อาร์ เซอร์ไพรส์ครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับขับเข้ามาจะมาเคลมโดยหารู้ไหมว่า บี ที อาร์ อยู่หลัง smoke จ้าเดฟฮะ
โอ้ตัดสินใจชนเลยค่ะ แล้วโมโลทอฟกำลังจะเผาเดฟแล้วเรียบร้อยเป็นบอยซิลใช้ ยู เอ็ม พี เก็บไป จังหวะนี้ขับฉีกมาซาต้า
ยิงเช็คนะฮะเมื่อกี้แล้วซาต้าครับขับทะลุควันมาบ้างเหมือนกันครับ โอ้โหเซมนายคือไม่รู้ไงว่าด้านหลังใน บี ที อาร์ แกมาจอดมาชิดใกล้มุมที่ในด้านฝั่งของตัวอินฟินเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วระเบิดปาอัดลงแหล่งเดิมก็มุมนี้จากหน้าตามพยายามจะปาน้ำหนักวิถีเดิมปาลอยโค้งๆแต่ว่าล้นไปไกลครับ
โอ้
อ่ะแล้วเลสเข้าหลังมามิเกลโดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งคนอย่างไรก็ดีเพลย์บุ๊กเกมนี้
เอา
โอ้โหเป็นทีม under radar ไม่มีใครสนใจจริงแล้วแต้มโดนทางด้านเรนแล้วเป็นเรน double kill ใส่เลยฮะ
แล้วดูคือไปแจมปุ๊บออกมานอกวงต่อ นี่คือความแสบของ Playbook ในการเลือกเล่น เขาโดนตัดไปสองคนตั้งแต่ต้นเกมแต่กะจังหวะแล้วไป steal kill มาได้ Playbook อะยังคงอยู่ top สี่ แล้ว บี ที อาร์ ได้เปรียบสุด พื้นที่ได้ดีแล้วก็ตัดสินใจตีถึงสองทีมเลย แล้วดูมุมนี้ครูขับรถมาแต่มาคนเดียวอย่างนี้เรนพยายามค้ำให้ไกลๆ ซาตาเห็นแล้ว ซาตาคูณสี่ โฟกัสฝั่งไหนดีซ้ายขวา เรนจ์ปู smoke ไว้เล่นก่อน แต่ว่า บี ที อาร์ เขา set zone กันมาแล้ว ลาป้าเรียบร้อยค่ะ grenade ไปได้คูแล้ว อุ้ยมุมนี้ no mercy no mercy จริงๆ เพราะว่าทับไปเลยเอาว่าไม่ต้องเล่นจบแล้วสี่ไปมีแปด kill เฮ้ย แต่ อาร์ คิว นี่คือเขาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่รอเท่านั้น รอให้บี
โอ้โห
ที อาร์ มา
หวานเจี๊ยบตรงนี้ อาร์ คิว ครับโอ้โหแล้วดูการคุมพื้นที่ใน play zone แม่แกของคลอแล้วบอยซิลไปสอยบอสครับแม่ยิงจากมุมด้านซ้ายของด้านเนฟโกะพอดีเนฟโกะแกแอบอยู่ฮะ
เอา โอ้ set zone ค่อนข้างกว้างค่ะ แต่ว่าพอโดนเปิดแบบนี้กลายมาว่าเสียเปรียบเหลือ สาม คนทันทีค่ะ อาร์ คิว บี ที อาร์ ได้เปรียบสุดเหลือ สี่ คน Playbook เหลือคนสุดท้าย
เออ
เรนยังต้องปู smoke ไว้เล่นอยู่
จากตอนแรกนะครับเหมือน อาร์ คิว จะได้เปรียบเรื่องของการ set zone รอก่อนนะครับแต่กลายเป็นว่าไปโดนเปิดเออ
โดนเคลียร์ โอ้ไล่เคลียร์สุดจริงๆค่ะบีดาในเกมนี้แล้วดูเคาะ
เคาะเคาะเคาะมา
โอ
เอ้ อซาต้าเจอตัวเพย์บุ๊กครับเรนคนสุดท้ายแล้วเลสหมุนไปมุมนี้แล้วเคาะอุ้ยเฮกซาร์ครับได้ทางด้านเรนช์ไปเป็นคนสุดท้ายเพย์บุ๊กจบอันดับสามได้ไปสี่ elim สามต่อสี่ fight สุดท้ายครับสงครามระหว่างอินโดครับผม
อินโดกับอินโด
อ่า
แน่นอนเกมนี้เอ้ยไทยอินโดแชมป์
เฮ้ย เหลือเชื่อนะ
ทำไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย แล้วบอยซิลค่ะไปเปิดหัวโนเมอร์ซี่เอาแล้ว อาร์ คิว วิกฤตหรือยังเหลือสองคน แล้วดูเขาใส่โซ่อู บี ที อาร์ เกมนี้ไล่ตีพังเลยอะ แล้วถ้าเก็บได้นี่คือเกมนี้จะได้ไปแปด kill ต้องรอดูสาตาขับฉีกมา เฮ้ย แล้วลงรถมุมนี้เรียบร้อยทับเพกซ้ายไปเหลือคนสุดท้าย
เอาละดิ
เนฟโกเนฟโกเจอเจนฟอร์สเจนฟอร์สทำตัวเล็กๆไว้ก่อนทำตัวเล็กๆ
โอ้โหหนึ่งต่อสี่ต้องเนเฟอร์โกได้เจนฟอร์สอยู่ยังสู้มือมุมนี้เนเฟอร์โกครับเนเฟอร์โกเจออีกสองหลุมมุมนี้เนเฟอร์โก snap มาได้ลาป้าอีกหนึ่งเหลือหนึ่งต่อสองเอาล่ะดี
เฮ้ย เอาเด เอาเด
โอ้โหมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งแบบนี้เนเฟอร์โกแกยิ้มแล้วดูว่าซาต้าเก็บด้านโนบาซิลจะเกมกันไปนะฮะเนเฟอร์โกไปยิงกับมุมข้างบอยซิลระเบิดมามีเจนฟอร์สคอยชี้ตำแหน่งให้อยู่ใกล้ๆเลยครับ
สองต่อหนึ่ง
ระเบิดลูกแรกเหลืออีกสามลูกเหลืออีกสามลูกมีไฟเนเฟอร์โกพยายามจะไล่ที่ด้านฝั่งบอยซิลมาระเบิดปาไปเจนฟอร์สแล้วระเบิดมาตรงนี้ไฟไล่ที่บอยซิลเล่นไม่ได้เลยครับแต่ว่าเนฟโกเองก็นอนแอบอยู่เหมือนกันแล้วจังหวะวิ่งลงๆแล้วเนฟโกเก็บอีกหนึ่งเหลือหนึ่งต่อหนึ่งจากหนึ่งต่อสี่ถามจริง
เฮ้ย เฮ้ย เนฟโกะอย่าบอกนะเอาแล้วดิ
แล้วดู
one on one
เอาละครับซาต้าหลังต้นไม้กับเนฟโกหลังก้อนหินเลยครับ
Let them fight
ยัง
Let them
เนฟโกยังไม่รู้ตำแหน่งยังไม่รู้ตำแหน่ง
ยังไง อื
แล้ววิ่งถอยมาหลังรถแล้ว
อ
เขามีเจนฟอร์สคอยบอกอยู่ไง
โอ้
เอารถมาก่อนเอาไปทำเป็นบังเกอร์แล้วเห็นตำแหน่งแล้ว
ย เอ้ย
จั่วมาหัวเจ็บโอ้ยแล้วเหลือหนึ่งเนฟโกเกือบตายเกือบตายชิดมาจากด้านฝั่งของตัวซาต้าจะชาร์จซาต้าจะชาร์จเนฟโกพุบพุบโผอยู่พุบพุบโผแล้วปาดขวามาเติมยาเสพติดแล้วควักดีเบนขึ้นมาระยะไกลแบบนี้เรียบร้อย
เอ้ย ปั๊ม เฮ้ ย
เนฟโกจากอาร์
อาร์คิว
คิว
หนึ่งต่อสี่แล้วรุมมาได้โอ้โห ของจริงไฟนี้ โอ้นายสุดยอด อาร์คิว
โอ้โห
winner winner chicken dinner
เนฟโกหนึ่งสี่คุณผู้ชมครับ
อุ้ยสุดจัดคือเชิงโคตรดี
โอ้โห
ของอย่างนี้ขอเพื่อนเออแท็กดิแท็กแท็ก